โอเค วันนี้ก็ไม่ได้จะมาสอนของใหม่อะไร อันนี้เป็นกราฟตอน เจ็ดโมงห้าสิบสี่ นะคะ ก็จะมาทบทวนกันเรื่อง Action Zone นี่แหละ เพราะว่ามีหลายๆคนเห็นในกลุ่มก็ค่อนข้างตกใจกับเวลาที่เหรียญต่างๆลง ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ใช้ Action Zone กัน เหมือน Bitcoin ตอนเนี้ย มันก็ยัง Action Zone เขียวอยู่ ก็ยังไม่ต้องออก เข้าตั้งแต่ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องออก เพราะว่ามันยังไม่แดง แต่ถ้าเมื่อไหร่มีคำว่า close entry แล้วก็แดงเมื่อไหร่เนี่ย ก็ค่อยออก ก็ยังกำไรอยู่ ถ้าเรามาดู เอ่อ action zone daily เหมือนตอนนั้นที่เฟอร์วาดสามเหลี่ยมไว้ตรงนี้เนี่ย มันก็ break out ขึ้นไปปั๊บ มันก็กลายเป็น action zone สีเขียวทันที เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าสมมติว่าเข้าตั้งแต่ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไร ก็ปล่อยไปสำหรับ Bitcoin ในกรณีที่เทรดสั้นนะ แต่ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ถือยาวอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปสนใจราคา ไม่ต้องเข้าออก เพราะว่า Bitcoin เนี่ย มัน มันขึ้นแบบเป็นหลักร้อยดอลก็จริง หลักพันดอลก็จริง แต่ถ้าเรามีเงินแค่สมมติหลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบว่าขึ้นลงเยอะอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับ Bitcoin ทยอยออมไป อันนี้ก็เป็น Bitcoin สัญญาณของ Bitcoin มันก็อาจจะมีลงมาหน่อย เพราะว่า ตัว Sto อาร์ เอส ไอ มันกำลังจะตัดลงใช่ไหม หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะหลอกแล้วก็ยึกยักยึกยักอยู่แถวนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ อ่า Sto อาร์ เอส ไอ ก็ค่อนข้างพีคอยู่ มันก็อาจจะลงนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมาก เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณแดง แล้วก็เพิ่งสัญญาณเขียวใน time frame daily เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะเขียวไปอีกสักพัก โอเค มาดูแบน อันนี้ยกตัวอย่าง สำหรับแบนเองเนี่ย อ่า มันให้ close entry แล้วก็ action zone แดงไปตั้งแต่วันที่ สิบ มีนา เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงนี้ ไอ้ที่ first trade สั้นเฟิร์ก็ออกไปละ เห็นไหม เอ่อ เรามาออกกันตรงประมาณ สิบสี่ กว่า ประมาณแท่งนี้ ถ้าสมมติเรายังดื้อไม่ออกเนี่ย ตอนนี้ลงมาเท่าไหร่ละ ตอนนี้ลงมาประมาณ สิบสาม เพราะฉะนั้นเราอย่าดื้อกับ action zone ถ้าเขาให้ออกก็ออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาทางเข้าใหม่ แต่ดูถ้าตรงนี้แบนเหมือนจะ sideway อยู่นะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้ไม่ลงไปต่ำกว่าเส้น trend line ที่ตีไว้ ก็แสดงว่ายังยึกยักยึกยักอยู่แถวนี้แล้วค่อยขึ้นต่อ เพราะว่าตอนนี้ตัว Sto อาร์ เอส ไอ กับ อาร์ เอส ไอ ก็ค่อนข้างต่ำลงละ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะ sideway อยู่สำหรับแบน Time Frame Daily ก็ยังแดงอยู่ ถ้าใครเล่น อ่า Time Frame Daily ก็ยังไม่ต้องเข้า เพราะว่ายังแดงอยู่ ก็รอให้เขียว ถ้าเขียวใน Time Frame Daily เนี่ย เราจะได้กินคำใหญ่ สังเกตดู มันจะใหญ่มาก โอเค ไปต่อกันที่ บี เอ็น บี บี เอ็น บี ก็สัญญาณก็เพิ่งให้ออก แท่งนี้แหละ แท่ง เจ็ดโมงเช้านี่แหละ เวลาตรงนี้มันไม่ตรงเนาะ ก็อันนี้เป็นแท่ง เจ็ดโมงเช้า ก็เพิ่ง Action Zone สีแดง ใครที่เทรด บี เอ็น บี อยู่ก็ออกกันไปก่อนตรงนี้ ต้องดู Action Zone นะ ก็คือ ถ้าสมมติแท่งมันลงมาอย่างเงี้ย ตอนนั้นตอนเมื่อคืน ใช่ไหมที่แท่งมันลงมาหนักมากเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปออก เพราะว่า เอ่อ ระบบยังไม่ confirm เลยว่าลงจริงๆ เห็นไหม มันก็เด้งขึ้นปั๊บ พออีกแท่งหนึ่งมันมาถึงมันก็ยังไม่ action zone แดง มันเพิ่งมาแดงตรงนี้ เราก็ค่อยออกตรงนี้ เพราะว่ามันคือการ confirm ว่าโอเค ฉันจะลงจริงๆนะ หรือฉันจะทำ sideway นะ ก็ออกไปก่อน บี เอ็น บี Time Frame Daily ก็ยังแดงอยู่นะคะ ถ้าใครเล่น เอ่อ บี เอ็น บี ใน Time Frame Day มันก็แดงมาสักพักแล้วแหละ แดงมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาแล้ว ยี่สิบ กว่ากุมภานะคะ ก็ยังไม่ต้องเข้าอะไร ถ้าใครไม่ชอบความเหวี่ยงก็เล่น Time Frame Daily แต่ถ้าใครชอบเน้นแบบเข้าออกเยอะหน่อยก็ four hours สำหรับ วาย เอฟ ไอ ไอ ตอนนี้ก็ Sideway อยู่ ก็ไม่มีเทรนอะไร ถ้าดูใน Time Frame สี่ ชั่วโมง เข้าเขียวออกแดง เข้าเขียวออกแดง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรอะไร ตอนนี้ก็ฟลิปมาแดงอีกแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนา เพราะฉะนั้น วาย เอฟ ไอ ไอ ช่วงนี้ก็ดู Action Zone เอาเนาะ ถ้ามันเขียวใหม่ มันก็อาจจะขึ้นเลย หรือไม่มันก็อาจจะ sideway ต่อ ก็ไม่มีใครบอกได้นะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่าเฟอร์ว่า วาย เอฟ ไอ ไอ เนี่ย เฟอร์จะเปลี่ยนมาใช้ Time Frame Daily แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะได้กำไรเห็นชัดกว่า ลูน่าถ้าเข้าเขียวตั้งแต่ตรงนี้วันที่หนึ่งมีนา ตอนนี้ก็กำไรเยอะแล้วนะ กำไรสองเท่ากว่าละ Action Zone ก็ยังไม่แดงก็ยังไม่ต้องออกอะไร สำหรับลูน่าไป All Time High แล้ว โอเค สำหรับ ซี ยู นะคะ เป็นเหรียญอีก เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ เอ่อ ฮอตฮิต ซี ยู ก็เพิ่ง Action Zone แดงเมื่อเช้า ผึ้งแดงก็ออกไปสำหรับคนที่เล่นสั้น และเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะ การที่ต้องออก Action Zone แดงเนี่ย หมายความว่าคุณต้องเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะ เพราะถ้าคุณมาเข้าตั้งแต่ตรงนี้คุณขาดทุนแน่นอน ก็ Action Zone แดงก็ออกนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็อยากมาทบทวนเรื่อง Action Zone เพราะว่าก็ยังมีหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่ใช้ Action Zone กัน ก็อยากจะให้ใช้กัน เพราะว่าเราเดากราฟไม่ได้ แล้วระบบอะรู้ดีที่สุด เพราะว่าคนที่สร้างระบบอะคือพวกอาจารย์ทั้งนั้นเลย อาจารย์ อ่า อาจารย์ตั้ม ซี ดี ซี แล้วก็เทพคอยที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราหลายปี เพราะฉะนั้นเขารู้และเขาใช้ตามระบบเขาถึงกำไรจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเดากราฟ พอขึ้นก็ไปซื้อ ถ้ามันลงหนักก็ไป panic sell แบบนี้ อยู่ในตลาดไม่ยั่งยืนนะคะ ก็เป็นห่วงก็เลยบอกมา ถ้าใช้ Action Zone เนี่ยยังไงยังไงเราก็ขาดทุนน้อยแล้วก็กำไรนะคะ ถ้ามันเพิ่งเขียวก็ตามเข้าไป แต่ถ้ามันแดงก็ออกแค่นั้นแหละ ง่ายๆ Action Zone ไม่มีอะไรมากแล้ว คนทั้งโลกก็ใช้กลยุทธ์นี้กัน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำตามนักลงทุนที่เขามีเงินส่วนใหญ่ก็คือเจ้านั่นเอง เราอย่าไปตามเม่าที่มีจำนวนเงินน้อยกว่าแพ้แน่นอน เราต้องตามเจ้ากันนะคะ ถ้ามีอะไรก็ถามเข้ามาได้ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจเนาะ ก็ไป search หากันดูเนาะ ซี ดี ซี Action Zone เวอร์ชันสาม หรือไม่ ถ้าอยากให้มันมีเครื่องมือบอกว่า buy long หรือ close entry อะไรเงี้ย ก็โหลดเทพคอย ซี ดี ซี เอ ที อาร์ Trailing Stop มาใช้ ตรงฟังก์ชันตรงนี้ ตัวเทพคอยเนี่ยจะหายากนิดหนึ่ง ก็ต้อง search ซี ดี ซี ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเลื่อนลงมาหา ไอ เอ็น ดับเบิลยู เพราะว่ามันจะ search ไม่เจอ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเท่านี้แหละค่ะ